แบบนี้เราจะจี้มอเตอร์คอร์สติด ว่า
โอ้โหลำบาก
โอ้โหโอ้โห
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยพี่แอ๊กกูรอดเว้ย
มากันนี้
เออเดี๋ยวไปถ่ายรูปมอเตอร์คอร์สเขาหน่อยดิ ลืมไปกล้องใช้ได้แล้ว
โอ้โหเนี่ย
พี่หมู
เบาๆหน่อยเบาๆ
พี่หมูพี่หมูปิดท้ายคนเดียวอยู่แล้ว
หน่อย เบาๆหน่อย
อ่านี่นะครับข้างหน้าเราพี่หมูนะครับดูให้เต็มที่เลยนะครับข้างหน้าพี่หมูครับนี่ครับนักซิ่งประจำหมู่บ้านเราครับได้แค่นี้ครับกี่กิโลเนี่ยโอ้โหความเร็วเท่าไหร่เนี่ยไปดูดิโอ้โห
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ยพี่หมูไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหมโอ้โห
เลย
โอ้โห
โอ้
ตายแล้วพี่หมูกูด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 ูพี่หมูผมให้รู้บ้างอ่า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 ไอ้มึงจะตามกูนะกูกลัวมึงแล้วเว้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคันหลัง
เออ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 มานั่นอ่า
ไอ้ลายไม่ว่าเสียวข้างหลังจิ้มเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หลังมาแซงก่อน อ่าไปเราตามดูมอเตอร์คอร์สต่อ ใครทำมอเตอร์คอร์ส โอ้พี่หมูโดนจี้พี่หมูโดนจี้ โอ้ติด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 ดับดับดับไปหนึ่งคัน
ยังไง ไม่ดับเอา
ดับไปหนึ่งคัน โอ้ดูแก๊งมอเตอร์คอร์สใกล้ๆนะครับนี่ที่เห็นนี่สี่คันนะครับสี่คัน ที่เห็นนี่สี่คัน มีข้างหน้าอีกนะครับ
โอ้ยแซงขึ้นไปแล้วนี่พี่หมูแซงขึ้นไปแล้วนี่โอ้โห
นี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
โอ้ยแรกแล้ว
ผมผมถ่ายทำมอเตอร์คอร์สอยู่นะโทษทีนะไม่รอนะ โอ้โหดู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 กระโดดกันดูโดดกันดูโดดกันนี่นี่ไม่ธรรมดาโอ้โหเป็นไง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จะต้องเอาคลิปนี้ไปลงสักหน่อย
นี่ก็มีกันช่วยกันฝั่งนู้นบอกลายกันอีก
ได้ใช่ใช่โอ้
อืม
ดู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  ดูดูโอ้ ขวางไงอ้าวว่าไงใครวะ
เฮ้ย
เพื่อน
โอ้ยโอ้ยแหลมแหลม
เฮ้ย
โอ้ยอันตรายเว้ย เฮ้ยโจรต้นไม้นี่ใคร
เพื่อนเจี๊ยบมั้ง
อ๋อโอ้ยมันเล่นโจรต้นไม้เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมอเตอร์คอร์สอีกคันหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ใครเนี่ยพี่บูล
พี่บูพี่บูน
พี่บูลนี่เป็นคนถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพนิ่งกัน อีกอีกรอบหนึ่งนี่เป็นวิดีโอเฉยๆอ้าว
เผื่อว่าเขาจะพักเหนื่อย
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกัน